มงคลสามสิบแปดบทที่ยี่สิบแปดเป็นคอนว่าง่าย การเป็นคอนว่าง่ายหมายถึงการเป็นคนที่สามารถปรับตัวและยืดหยุ่นได้ง่าย ไม่ยึดติดกับเรื่องเล็กน้อยหรือกฎเกณฑ์มากเกินไปเป็นคนที่พร้อมจะรับฟังและทำตามสิ่งที่คนอื่นเสนอโดยไม่คัดค้านหรือต่อรองมากนัก บางครั้งอาจหมายถึงการเป็นคนที่ไม่คิดมากหรือไม่เครียดกับสิ่งต่างๆรอบตัว ลักษณะของคอนว่าง่ายอาจรวมถึง หนึ่ง ไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่จมอยู่กับปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องที่ไม่สำคัญ สอง ยืดหยุ่นได้สามารถปรับตัวตามสถานการณ์หรือความต้องการของผู้อื่นได้ สาม ไม่ชอบความขัดแย้งพยายามหลีกเลี่ยงการโต้แย้งหรือทะเลาะวิวาท สี่ พร้อมช่วยเหลือมักจะตอบรับหรือช่วยเหลือเมื่อมีคนขอความช่วยเหลือ ห้า ไม่กดดันตัวเองไม่ค่อยเครียดหรือกังวลกับสิ่งต่างๆที่อยู่นอกเหนือการควบคุม อย่างไรก็ตามการเป็นคอนว่าง่ายอาจมีข้อเสียบางอย่าง เช่นอาจถูกมองว่าไม่มีหลักการหรือขาดความมั่นใจในตัวเอง ดังนั้นการรู้จักสร้างสมดุลระหว่างการยืดหยุ่นและการยืนหยัดในสิ่งที่สำคัญจึงเป็นสิ่งสำคัญ ข้อดีขององค์การเป็นคอนว่าง่าย ข้อดีขององค์การเป็นคอนว่าง่ายมีหลายประการ ซึ่งสามารถส่งผลดีต่อทั้งชีวิตส่วนตัวและการทำงาน ดังนี้ หนึ่ง ปรับตัวได้ง่ายคอนว่าง่ายมักจะปรับตัวได้ดีในสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมใหม่ๆหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตทำให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น สอง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีการเป็นคอนว่าง่ายช่วยให้เข้าหาผู้อื่นได้ง่าย สร้างมิตรภาพได้เร็วและรักษาความสัมพันธ์ได้ดีเพราะไม่ค่อยมีปัญหาหรือความขัดแย้งกับคนรอบข้าง สาม ลดความเครียดคอนว่าง่ายมักไม่คิดเล็กคิดน้อยหรือเก็บเรื่องเล็กน้อยมาทำให้ตัวเองเครียด จึงมีสุขภาพจิตที่ดีและรู้สึกผ่อนคลายมากกว่า สี่ เปิดรับโอกาสใหม่ๆการเป็นคอนว่าง่ายทำให้พร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆทั้งในชีวิตส่วนตัวและการทำงาน เช่นการลองทำสิ่งใหม่ๆหรือเรียนรู้ทักษะใหม่ ห้า ทำงานเป็นทีมได้ดีในที่ทำงานคอนว่าง่ายมักทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี เพราะสามารถปรับตัวตามความต้องการของทีมและไม่ยึดติดกับความคิดของตัวเองมากเกินไป หก มีความสุขง่ายคอนว่าง่ายมักมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตไม่จำเป็นต้องมีสิ่งใหญ่โตหรือสมบูรณ์แบบก็รู้สึกพอใจได้ เจ็ด เป็นที่รักของคนรอบข้างความว่าง่ายและยืดหยุ่นทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและอยากอยู่ใกล้ จึงมักเป็นที่รักและได้รับการสนับสนุนจากผู้อื่น แปด เรียนรู้ได้เร็วการเป็นคอนว่าง่ายทำให้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นและคำแนะนำของผู้อื่น จึงสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว เก้า แก้ปัญหาได้ดีคอนว่าง่ายมักไม่ยึดติดกับวิธีคิดแบบเดิมๆทำให้สามารถมองหาวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิบ มีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตการเป็นคอนว่าง่ายมักมาพร้อมกับทัศนคติเชิงบวก ทำให้มองโลกในแง่ดีและเผชิญกับปัญหาต่างๆได้อย่างมั่นใจ สรุปแล้วการเป็นคอนว่าง่ายช่วยให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ทั้งในด้านความสัมพันธ์การทำงานและการพัฒนาตนเองทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพและสมดุล ข้อเสียขององค์การเป็นคอนว่าง่าย การเป็นคอนว่าง่ายอาจมีข้อเสียหลายประการ ดังนี้ หนึ่ง ขาดความมุ่งมั่น การว่าง่ายอาจทำให้ขาดความมุ่งมั่นหรือความตั้งใจในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จเพราะยอมแพ้หรือเปลี่ยนใจง่ายเมื่อเจออุปสรรค สอง ถูกเอาเปรียบ คนอื่นอาจมองว่าคุณเป็นคนที่ยอมตามง่าย และอาจใช้สิ่งนี้เพื่อเอาเปรียบหรือบังคับให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ สาม ขาดความเป็นผู้นำ การว่าง่ายอาจทำให้ขาดความเด็ดขาดและความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญขององค์การเป็นผู้นำ สี่ สูญเสียโอกาส การยอมตามหรือไม่ยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองต้องการอาจทำให้สูญเสียโอกาสที่ดีในชีวิต ห้า ขาดความน่าเชื่อถือ หากคุณเปลี่ยนใจบ่อยหรือยอมตามคนอื่นง่ายเกินไป อาจทำให้คนอื่นมองว่าคุณขาดความน่าเชื่อถือหรือไม่มีความมั่นคง หก ไม่พัฒนาตัวเอง การยอมตามสถานการณ์โดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงตัวเอง อาจทำให้คุณไม่พัฒนาและเติบโตในชีวิต เจ็ด ความไม่พอใจภายใน การยอมตามคนอื่นบ่อยๆ โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเอง อาจนำไปสู่ความไม่พอใจหรือความเครียดภายใน แปด ขาดความเคารพในตัวเอง การยอมตามคนอื่นง่ายเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า หรือขาดความเคารพในตัวเอง อย่างไรก็ตามการเป็นคนว่าง่ายก็มีข้อดีในบางสถานการณ์ เช่นการเป็นคนยืดหยุ่นและปรับตัวได้ดี แต่สิ่งสำคัญคือการหาจุดสมดุลระหว่างการยอมตามและยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อหรือต้องการ ความหมายการเป็นคนว่าง่ายในทางพุทธศาสนา ในทางพุทธศาสนาการเป็นคนว่าง่ายหมายถึงการเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ยอมรับฟังคำสอนและคำแนะนำจากผู้อื่นได้ง่าย โดยไม่มีความดื้อรั้นหรือถือตัว ลักษณะของคนว่าง่ายในพุทธศาสนาได้แก่ หนึ่ง ไม่ดื้อรั้น ไม่ยึดติดกับความคิดหรือความเห็นของตนเองอย่างแข็งกร้าว สอง ยอมรับฟัง เปิดใจรับฟังคำสอนจากพระสงฆ์หรือผู้มีปัญญา สาม อ่อนน้อมถ่อมตน มีความสุภาพอ่อนโยนไม่เย่อหยิ่ง สี่ พร้อมที่จะเรียนรู้ มีความปรารถนาที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ในพระไตรปิฎกมีคำสอนที่เน้นความสำคัญขององค์การเป็นคนว่าง่าย เช่นในโอวาทปาติโมกข์ที่ว่า โอวาทานุสาสนีปาปิกา แปลว่า การรับฟังคำสอนเป็นสิ่งดี การเป็นคนว่าง่ายถือเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้ปฏิบัติธรรม เพราะช่วยให้สามารถรับฟังและปฏิบัติตามคำสอนได้อย่างถูกต้อง นำไปสู่การพัฒนาจิตใจและความหลุดพ้นในที่สุด